สำนักหอสมุดเป็นเสาหลักของมหาวิทยาลัยรังสิตมานานแล้ว ในวันที่เราเคยคิดว่าการเรียนออนไลน์ห้องสมุดไม่สำคัญจริงแล้วกลับไม่ใช่ในมหาวิทยาลัยรังสิตผู้บริหารสำนักหอสมุดได้มีความพยายามอย่างยิ่งที่จะบริการเอาใจของนักศึกษามาใส่ว่าจะทำยังไงให้เขาเนี่ยอยากมานั่งนานๆเปิดให้แบบอ่านหนังสือแบบถึงดึกถึงดื่นเป็นความตั้งใจของผู้บริหาร
ปีนี้มีการออกร้านหนังสือเป็นกิจกรรมที่เป็นประเพณีมาอย่างต่อเนื่องหลายท่านก็รอคอย มีการบรรยายได้รับเกียรติจากวิทยากรชื่อดังคุณนฤมลบุญสนอง ผู้ทรงคุณวุฒิจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
คนพิการทางสายตาเขียนหนังสือยังไง เรามีโปรแกรมลงในคอมพิวเตอร์ของเราเป็นโปรแกรม Screen Reader คนตาบอดใช้โปรแกรมในการพิมพ์เนื้อหาพิมพ์ต้นฉบับ การตรวจแก้ต้นฉบับ หรือว่างานบรรณาธิการต่างๆ ได้อ่านภาษาจากไฟล์เหล่านี้แหละที่อ่านออกเสียงออกมาให้เราฟัง รวมถึงเวลาที่เราอ่านหนังสือเราอ่านยังไง มีแอปพลิเคชันอันนึงชื่อว่า Read for the Blind ใครก็ได้สามารถที่จะเข้ามาเป็นอาสาสมัครอ่านหนังสือเล่มที่เราชอบ เล่มที่มันยังไม่มีอยู่ในระบบแอปอัดเสียงเก็บไว้ แล้วคนตาบอดอ่ะก็จะเข้ามาเปิดฟังผ่านแอปพลิเคชันนี้ แล้วก็ได้เรียนรู้โลกได้มีข้อมูลที่จะเอาเข้าไปใช้ในการดำเนินชีวิตเขียนหนังสือลองโหลดมาเล่นกันอ่านหนังสือเสียงตรงนี้มันมีคุณค่ามากๆกับคนตาบอด สังคมปัจจุบันความกดดันหลากหลายรูปแบบจากโซเชียลออนไลน์ ระบบเศรษฐกิจการเงินอยากให้ทุกคนหาพื้นที่ที่เรารู้สึกสบายใจของตัวเองให้เจอก้าวต่อไปจากแรงที่เราได้จากพื้นที่ตรงนี้การที่ทุกคนเป็นความหวังให้กันและกันทำให้เราสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับทุกคน
Forbidden Love ค่ะ รักต้องห้าม อันนี้สร้างมาจากเรื่องจริงความรักของมุสลิมกับคาทอลิกที่เขาไม่สามารถรักกันได้จนเกิดโศกนาฏกรรม
เรื่อง ห้าสิบสอง เฮิร์ตซ์คลื่นเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน
คือหนังสือเกี่ยวกับนวัตกรรมต่างๆ
หนังสือ Marketing ค่ะ
หนังสือนอกเวลาของวิชาภาษาอังกฤษ อี เอ็น แอล ของทางแผนกอังกฤษ
หนังสืออ่านเพิ่มเติมของ Pathology ค่ะ
ยืมหนังสือสอนภาษาอังกฤษค่ะ
ที่ยืมเล่มล่าสุดสอนวิธีทำธุรกิจค่ะ
ไม่มีซอสหนังสือให้ไปค้นหาเพิ่มเติมจากนอกห้องเรียนนะคะหนังสือเทคมันก็ดีกว่าเป็นแบบไฟล์ได้จับจริงๆเป็น physical book ก็ดีกว่าเยอะ
คิดเหมือนกันค่ะเพราะว่าหนังสือ textbook ในห้องสมุดมีเยอะกว่าแล้วก็หาเป็นออนไลน์ยาก หาความรู้ยากขึ้นเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อย search เท่าไหร่ชอบห้องสมุดมากกว่า
เทอมนี้ก็เป็นเทอมที่ต้องเข้าห้องสมุดบ่อยมากเพราะว่าต้องมาอ่านหนังสือให้คนตาบอดฟัง
ไม่มีหนังสือให้ เรียนรู้ค่ะ
ไม่มีที่เงียบๆให้เราอ่านหนังสือค่ะ แล้วก็ไม่มีที่ให้นอนด้วยเพราะว่าห้องสมุดที่นี่เงียบมาก
น่าจะ search หาในอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ
search หาอินเทอร์เน็ตได้แต่ว่าข้อมูลอ้างอิงก็จะหายากหน่อยอาจจะต้องมีหนังสือด้วย
เคยหลับในห้องสมุดไหม ไม่เคยค่ะ
เคยค่ะ
ยังไม่เคยนะ
ไม่เคยเลยค่ะ ไม่เคย เคยเหมือนกันค่ะ เคยค่ะ
ไม่เคยค่ะ
เคยค่ะ
อยากให้สัปดาห์หนังสือมีแบบกิจกรรมให้เล่นเกี่ยวกับห้องสมุดถามคำถาม
แจกของรางวัล
ถ้ามีร้านหนังสือเยอะกว่านี้ก็น่าจะดี
อยากได้แบบเป็น textbook วิทย์ก็ดี pathology แบบที่นาเดียบอก
หนังสือที่สนใจก็คือเยอะเหมือนกันค่ะ
แล้วมีของเล่นขายด้วย แล้วมีของกินอีก ครบจบ